แอดมินมีกลุ่มมาแนะนำ แอดไลน์ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี แหล่งรวมคอลัมนิสต์มากประสบการณ์ มาพร้อมสายลับจับบอลเด็ด มั่นใจวิเคราะห์แบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เชื่อถือได้และมีกิจกรรมดีๆท้ายคลิปให้ร่วมสนุก
ถึงเวลาเปลี่ยนวิเคราะห์เจ็ดกองหน้าที่สามารถตอบโจทย์อาร์เซนอลในปีหน้า ยูเซฟ เอลเนซิลี ก่อนจะมาพูดถึงยูเซฟ เอลเนซิลีตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บและไม่ได้เล่นให้กับเซบีย่ามาตั้งแต่ปลายเดือนตุลา กองหน้าวัย ยี่สิบสี่ เริ่มได้รับความสนใจจากทีมในพรีเมียร์ลีกและเวสต์แฮมยูไนเต็ดเคยยื่นข้อเสนอ สามสิบ ล้านยูโรเพื่อซื้อตัวเข้าไปร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคม เมื่อฤดูกาลที่แล้วเขายิงไป ยี่สิบสี่ ประตูจาก ห้าสิบสาม เกมที่ลงเล่นให้กับเซบีย่า ส่วนฤดูกาลนี้เขายิงไป สาม ประตูจาก เจ็ด เกมก่อนได้รับบาดเจ็บ ตรงกันข้ามกับนาวีนูเยส ทางเอลเนเซรีจะเป็นตัวจบสกอร์มากกว่าที่จะเป็นตัวเชื่อมเกมหรือช่วยสร้างสรรค์โอกาส เขาสามารถวิ่งทะลุลายกองหลังได้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะมักยืนอยู่ตรงกลาง มากกว่าที่จะออกไปยืนริมเส้นแล้วตัดเข้ามายิง ด้วยส่วนสูง หกฟุตสองนิ้ว แต่เขาก็มีความคล่องตัว จุดแข็งที่สุดของเอลเนเซรีก็คือความแข็งแกร่งในการเล่นลูกกลางอากาศ โจมตีจากลูกครอสด้านข้าง เขามีประสิทธิภาพมากกว่านี้ ในตัวเลือกปัจจุบันของอาร์เซนอล แปดประตูจาก ยี่สิบเจ็ด ประตูที่เขาทำได้นับตั้งแต่ฤดูกาลก่อนมาจากลูกโหม่ง ฤดูกาลที่แล้วเขาโหม่ง สอง ประตูในเกมเจอกับกาดิสในศึกลาลิก้าสเปน อีก แปด ประตูจาก สิบเก้า ประตูที่ไม่ได้มาจากลูกโหม่ง เป็นการจบสกอร์ด้วยการยิงจังหวะเดียว แสดงให้เห็นว่าเขาเก่งแค่ไหนในกรอบเขตโทษ สิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการเคลื่อนที่ที่ดีภายในกรอบ แม้เขาจะมีปริมาณการยิงเต็ม เก้าสิบเก้า คะแนน และเป็นตัวจบสกอร์ที่มีประสิทธิภาพ แต่จะสังเกตเห็นได้ว่าจุดที่เอลเนเซรีต้องปรับปรุง เพื่อเข้ากับการเล่นของอาร์เซนอลจากชาร์ต เขาแทบไม่ได้มีการเล่นเชื่อมเกมด้วยบอลสั้นเลย นอกจากนี้ในแง่ของการมีส่วนร่วมเกมรับและการเพรสซิ่งก็อยู่ในระดับกลางๆเท่านั้น โมฮัมเหม็ด บาโย กองหน้าชาวกินีวัย ยี่สิบสาม เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะอ้างอิงจากข้อมูลของ Smarter Scout โปรไฟล์ของเขาใกล้เคียงมากกับโอบาเมยอง อาร์เตต้าอาจจะต้องการผู้เล่นกองหน้าที่มีส่วนผสมระหว่างโอบาเมยองกับลากาเซต แต่ถ้าเขาต้องการที่จะทดแทนโอบาเมยองโดยตรง บาโยก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย เขาเป็นเหมือนกับโอบาเมยองวัยหนุ่ม บาโยเริ่มต้นสร้างชื่อในลีกฝรั่งเศสด้วย ยี่สิบสอง ประตูในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนพาเกลมองฟุตเลื่อนชั้น และตอนนี้เขายิงไปแล้ว เจ็ด ประตูจาก สิบสอง เกมในลีกเอิงในฤดูกาลนี้ แม้ว่าต้นสังกัดจะอยู่โซนล่างของตารางคะแนน แต่สถิติส่วนตัวเขาก็น่าประทับใจ การเล่นโดยทั่วไปของบาโย เขาจะอยู่ในพื้นที่กรอบเขตโทษ ดูจากวิดีโอการจบสกอร์ของเขา เขาสามารถยิงประตูได้อย่างหลากหลายรูปแบบ คล่องตัว ทำทางได้ดี หลายครั้งที่เข้าฮอตในกรอบหกหลา แสดงเห็นถึงสัญชาตญาณในการทำประตู จากกราฟแสดงเห็นว่ากองหน้าทีมชาติกินีรายนี้มีการเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมที่สูงถึง แปดสิบสาม คะแนน และปริมาณการยิงประตูก็อยู่ที่ แปดสิบห้า คะแนน ค่า เอ็กซ์ จี การสร้างโอกาสอยู่ที่ หกสิบสอง คะแนน ที่ปรับตามมาตรฐานของพรีเมียร์ลีก นอกจากนี้เขายังมีความดุดันในการเล่นเกมรับที่ได้คะแนนสูงอีกด้วย หลังตกเป็นข่าวกับบอร์โดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ สาม ปีเมื่อเดือนตุลา อย่างไรก็ตามต้นสังกัดก็คงไม่อาจรั้งนักเตะได้ และหากมีสโมสรอย่างอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอเข้ามาในซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพวกเขาตกชั้นจากลีกเอิง โจนาธานเดวิด กองหน้าของริววัย ยี่สิบเอ็ด ปี เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลตั้งแต่สมัยที่เล่นกับเก้งในเบลเยียม ไอ้ปืนใหญ่ตามดูกองหน้าทีมชาติแคนาดามาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้ว และช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ เดวิดก็ย้ายไปอยู่กับริว มันเป็นการเริ่มต้นที่ยากลำบาก เขายิงไม่ได้ เจ็ด นัดติดต่อกัน อย่างไรก็ตามก็เพิ่งมาเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองได้ในครึ่งหลังของฤดูกาล โดยยิงไป สิบเอ็ด ประตูจาก สิบสาม เกมนับตั้งแต่ขึ้นปีใหม่ พาริวผงาดคว้าแชมป์ลีกเอิงได้สำเร็จ ปีนี้ฟอร์มของริวแชมป์เก่ามีปัญหา พวกเขาอยู่อันดับกลางตาราง อย่างไรก็ตามฟอร์มของดาวิดยังคงร้อนแรง เขายิงไปแล้ว สิบ ประตูในลีกเอิงฤดูกาลนี้ และเป็นดาวซัลโวของลีก ความขยันทุ่มเทไม่ใช่ปัญหาของเขาเลย ฤดูกาลก่อนทางดีแอตเลติกวิเคราะห์ว่า เดวิดเหมาะที่จะเป็นตัวแทนของโรเบโต เฟเมโน ในทีมลิเวอร์พูล กับจุดแข็งในการเพรสซิ่งแดนบน กับฤดูกาลที่แล้ว สถิติในแง่เกมรับของเขาโดดเด่นมาก ส่วนกราฟในฤดูกาลนี้จะเห็นได้ว่าเขาเปลี่ยนแปลงไป เดวิดมีการทำงานในเรื่องเกมรับน้อยลง และเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นจอมล่าตะข่ายแทน เขามีค่าเฉลี่ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ประตูต่อ เก้าสิบ นาที และด้าน เอ็กซ์ จี ของเขาจากการสร้างโอกาสการยิงประตูก็สูงถึง เก้าสิบสี่ คะแนน สูงที่สุดในบรรดากองหน้าที่เราเลือกมาในครั้งนี้ ถ้าหากดาวิดสามารถเล่นควบคู่กันได้ ทั้งการทำงานหนักในการเพรสซิ่ง กับความอันตรายในการทำประตู เขาจะตอบโจทย์ที่อาร์เซนอลต้องการมากๆ หนึ่งในจุดด้อยของเดวิดนั่นก็คือลูกอากาศที่ไม่ได้โดดเด่น แต่หากอาร์เตต้าต้องการกองหน้าตัวเป้าแบบจริงจัง ดาวิดจะไม่ตอบโจทย์เลย อย่างไรก็ตามดาวิดเพิ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นกองหน้าอายุน้อยที่สุดที่เราได้ list ออกมา มันน่าตื่นเต้นที่จะจินตนาการถึงการพัฒนาของเขาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า อาร์เซนอลเคยจ่ายเงินเป็นสถิติสโมสร เพื่อซื้อนิโคลัสเปเป้จากลิว เราก็ไม่แน่ใจว่าอาร์เซนอลจะกลับไปลองดีกับนักเตะจากลิวอีกหรือไม่ อีวานโทนี่จากเบรนท์ฟอร์ด กองหน้าตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ด เขาพิสูจน์ตัวเองตั้งแต่ปีก่อน ด้วยผลงาน สามสิบ ประตูในเดอะแชมเปี้ยนชิพ และถูกจับตามองมากขึ้นจากผลงานของเขาในเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกที่พบกับอาร์เซนอล แม้ว่าวันนั้นเขาจะยิงประตูไม่ได้ แต่เขาก็เป็นผู้เล่นที่มีอิทธิพลมากคนหนึ่งในสนาม เขาพร้อมที่จะเล่นแบบหันหลังให้กับประตู และสร้างปัญหาอย่างหนักให้กับเบนไวท์และพาโบมารี สองเซนเตอร์ของอาร์เซนอลในเกมนั้นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการแย่งโหม่ง การเก็บบอล การเรียกฟาวล์จากลูกวางยาวจากแนวรับ เขาเป็นเหมือนผู้สนับสนุนให้กับไบอันโอบีคูโม คู่กองหน้าของเขาซึ่งเป็นคนที่มีโอกาสยิงประตูมากที่สุด รูปแบบการเล่นของเบรนท์ฟอร์ดยังเป็นแบบนี้มาตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมา โทนี่ยิงไปแล้ว สี่ ประตูในพรีเมียร์ลีก จากสถิติ โทนี่เป็นคนจ่ายบอลในจังหวะโอเพ่นเพลย์และนำไปสู่การยิงประตู สิบเก้า ครั้งมากที่สุดในสโมสรฤดูกาลนี้ และจากกราฟเขาได้คะแนนเรื่องการจ่ายบอลไปข้างหน้าสูงถึง เก้าสิบแปด คะแนน ผลงานในเรื่องเกมรับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่พิสูจน์ว่าเขาเป็นกองหน้าที่เก่งรอบด้าน แต่เรื่องการยิงประตูในพรีเมียร์ลีกยังเป็นจุดที่ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไป พูดกันตามตรง คุณภาพในเรื่องโอกาสทำประตูของกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ยังไม่ค่อยจะดีนัก มีรายงานจาก The Athletic สื่อในอังกฤษเปิดเผยว่า เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย กองหน้าอังกฤษของอาร์เซนอล เตรียมบอกลาไอ้ปืนใหญ่ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ หลังจากปฏิเสธสัญญาใหม่สองครั้ง เพื่อโอกาสลงเล่นที่มากขึ้น โดยมีข่าวทั้งกับทีมในลีกเอิงรวมถึงบุนเดสลีกา เอ็นเคเทียเป็นหนึ่งในผลผลิตของทีมเยาวชนอาร์เซนอลตั้งแต่อายุ สิบหก ปี และขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ในยุคของอาร์เซน เวนเกอร์ อย่างไรก็ตาม เขากลับไม่สามารถที่จะเบียดแย่งตัวจริงในทีมอาร์เซนอล ซึ่งมีทั้ง ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง และอเล็กซองลากาเซตอยู่ในทีม นั่นรวมถึงอาร์เซนอลยังมีแผนในการผลักดันโฟลารินบาโลกุล หัวหอกรุ่นน้องขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในเร็ววันนี้ ยิ่งทำให้สถานการณ์ของเอ็นเคเทียลำบากไม่น้อย โดยก่อนหน้าตามรายงานระบุว่าอาร์เซนอลเคยยื่นข้อเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ได้รับการปฏิเสธ และนั่นทำให้ตลาดเดือนมกราคมนี้ เอ็นเคเทียสามารถเซ็นสัญญากับสโมสรใดก็ได้ในแบบไม่มีค่าตัว โดยมีชื่อของนิสสโมสรจากลีกเอิงและโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคในบุนเดสลีกาเยอรมันเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งนี้อาร์เซนอลมีนักเตะจำนวน ห้า คนที่จะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง นี้ ประกอบไปด้วย เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย อเล็กซองลากาเซต โมฮัมเหม็ด เอลเนนี คารัม แชมเบอร์ และเซอัส โคราซินัส มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลกล่าวผ่านสื่อมวลชนเกี่ยวกับแผนงานการเสริมทีมของไอ้ปืนใหญ่ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ เพื่อเป้าหมายในการกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ในฤดูกาลหน้า อาร์เซนอลณเวลานี้อยู่ในอันดับ ห้า ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีคะแนนเท่ากับเวสต์แฮมทีมอันดับ สี่ แต่ลูกได้เสียเป็นรอง โดยในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ พวกเขาจะต้องเสียนักเตะไปพร้อมกันถึง สี่ คน ประกอบไปด้วย ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง นิโคลัส เปเป้ โทมัส ปาเต้ และโมฮัมเหม็ด เอลเนนี จากการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์แอฟริกันเนชั่นคัพ ซึ่งจะแข่งขันกันในช่วงต้นเดือนมกราถึงต้นเดือนกุมภา นั่นทำให้การเสริมทีมของพวกเขา จึงเป็นสิ่งที่อยู่ในแผนงานของอาร์เตต้า โดยที่ผ่านมามีหลายคนมีความเห็นเชื่อว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเสริมทีมในตำแหน่งกองกลางและกองหน้าในช่วงปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นี้ ซึ่งอาร์เตต้าก็ออกมายอมรับเรียบร้อยว่าเป็นเรื่องจริงที่ทีมมีการคุยกันถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพ เราอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกันภายใน เรามีการพูดคุยเรื่องนี้กันทุกสัปดาห์ ทำอย่างไรให้เราสามารถปรับปรุงทีมให้ดีกว่านี้ได้ และอะไรที่เกิดขึ้นในการซื้อขายเดือนมกราคม ซึ่งจะส่งผลกระทบกับทีมเราอย่างที่หลายคนทราบ เรามีนักเตะหลายคนที่อยู่บนความไม่แน่นอน เราต้องมีแผนงานต่อไปว่าจะทำอะไรต่อ และจำเป็นจะต้องมีการตื่นตัวอยู่ตลอดในตลาดการซื้อขาย ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาทีมได้ รวมถึงการประเมินในเรื่องของการเตรียมทีม และปัญหาการบาดเจ็บที่มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงกลางฤดูกาล มันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัว และมีแผนงานรองรับในเรื่องนี้ ทั้งนี้ในช่วงการตลาดซื้อขายเดือนมกราคมสามครั้งหลังสุด อาร์เซนอลเน้นในเรื่องของการยืมตัวนักเตะมาร่วมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกกับกิจกรรมรายสัปดาห์ตลอดหนึ่งเดือนเต็ม พบกับกิจกรรมใหญ่ ตอนนี้แจกที่พักเขาใหญ่กับรีสอร์ททอสคาน่าอยากทราบรายละเอียด แอดไลน์ได้เลยครับ